Hello good morning with หน้าเมือก ข้าวเช้าเด้อกำลังทำไข่โด ไข่ดาวกับ ข้าวเหลือๆ มันเป็นไก่ผัดกับคะน้าแล้วก็หอมใหญ่ที่ทำไว้เมื่อสองสามวันก่อน คือทุเรียนจะทำทีเดียวแล้วก็ แช่ไว้แล้วกินได้หลาย ๆ วันแบบ แถวนี้เขาเรียก meal prep <laughs> ก็คือ meal prep อ่ะ ก็คือเตรียมไว้ก่อน ที่แคนาดาก็มีแม่คะนิ้งด้วยนะจ๊ะ ฮ่าไม่ใช่ได้มีแต่แค่เมืองไทย แคนาดาก็มีก็ไม่ได้เอาเอออะไร ตอนนี้เวลาเก้าโมง ยี่สิบนาทีกำลังเดินไป หนวกำลังเดินไปหนว เอ่ม เดินไปไหนอะ <laughs> เดินไปขึ้นรถ รถ streetcar รถราง รถ streetcar no ไม่ใช่ มันคือรถบัสนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นรถบัสของเมืองมาร์คฮามอะนะ เอ่อ แล้วก็แดดแห้งๆวันนี้ ซึ่ง อากาศประมาณ ลบสี่องศาวันนี้ แล้วก็ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีเสอเห็นข้างหลังใช่ไหม สวยงามสดใส อืม ลบสี่องศาเนี่ยอากาศ จะถือว่าหนาวก็หนาวแต่ว่าชอบอยู่เหมือนกัน เพราะว่า เวลาหายใจเข้าไปเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเย็นๆ อากาศมันสะอาดอะหรือเพราะว่าอากาศมันสะอาดวะ ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าดี แค่นี้แหละ สภาพอากาศโดยดีรายงานจากเมืองมาร์คฮาม ประเทศแคนาดา สวัสดีค่ะ <laughs> รีวิวป้ายรถเมล์ในขณะที่ไม่มีใครอยู่ แล้วก็มีโอกาสในการรีวิว อืม โอเค ให้ดูฝั่งนู้นแล้วกัน มันเพราะมันเหมือนกัน มันก็จะเป็นตู้ที่ให้ จ่ายเงินอ่ะ ก็ tap เอา tap ป้ายว่าไป เรามีรถไฟฟ้าเรารู้อยู่แล้วว่ายังไง แล้วก็จะมีกล่องข้างใน มีประตูเปิดปิดเข้าออก ซึ่งกล่องข้างในเนี้ย มันจะ มีเขาเรียกอะไร มีฮีเตอร์อยู่ให้ แล้วมันก็กันลม แล้วก็มีฮีเตอร์ก็อุ่นๆ แล้วก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เอาไว้รอ แล้วก็ตรงนี้เห็นปะ เอ่อในกล้องอ่ะมันจะเห็นไม่ชัด เพราะว่ามันเป็นดิจิตอลอ่ะเนาะเอ่อมันก็จะบอกว่าอีกสองนาที อีกนานแค่ไหนกว่ารถที่เรารออ่ะมันมันกำลังจะมา ในอันเนี้ยหนึ่งนาที เพราะเดี๋ยวมันก็ จะมาแล้วล่ะ เราจะเห็นแล้วว่าสีฟ้าๆอยู่ตรงนั้นอะ เห็นปะ เห็นฟ้าฟ้าปะนั่นแหละรถที่เรารออยู่ นี่คือป้ายรถเมล์ที่สองที่เราต้องยืนรอ ในกล้องอ่ะมันมันดูแบบสว่างอ่ะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยมืดตึบเลย อุ้ยรถเมล์มาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เห็นปะมันไม่มีอะไรเลยเว้ย มันเป็นทุ่งแบบโล่งแจ้ง รถเมล์เรามาแล้ว รถเมล์เรามาแล้ว อันนั้นอะสายยี่สิบสี่นั่นน่ะ น่ากลัวปะแต่ข้างหลังนี่รู้สึกว่าจะเป็นโรงแรมอะสักอย่างหนึ่งอะนี่แค่หกโมงครึ่งเองอะหกโมงสามสิบหกอะมืดไปเบอร์นี้แล้วอะให้ตายสิฮัลโหล กลับมาจากที่ทำงานแล้วก็กินเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะกินวิตามินหลังจากที่กินข้าวแล้ว คือคนเราแก่แล้วเนาะ เราก็ต้องมีการแบบกินวิตามินเสริมบ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งขอมีสาระนิดนึงนะคะ วิตามินที่กินเนี่ยแคลเซียมก็คือหนึ่งในนั้น เพราะว่าเราเป็นหญิงแก่ เราจำเป็นที่จะต้องกินแคลเซียมเด้อ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ ความรู้ที่เรารู้มาเรียนมาแล้วกัน อันเนี้ยที่กินเนี่ยมันเป็นแคลเซียมแบบน้ำเด้อ มันชื่อว่า CalMag Plus มันเป็นรสส้มเด้ออีดอก มันกินง่าย แล้วก็ดี ดีเพราะอะไร นี่ฉันจะบอก เวลาที่ซื้อแคลเซียมอ่ะ เราจำเป็นต้องเลือกซื้อแคลเซียมที่มีส่วนผสม แคลเซียมเอ่อสองส่วน แมกนีเซียมหนึ่งส่วน และวิตามินดี ซึ่งถ้าจะให้ดีที่สุดก็ควรจะต้องเป็นวิตามิน ดี ทรี ด้วยจ้า ดี สาม คือกินยี่ห้อนี้มาโดยตลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี มันมี มันมี มันโฟกัสสิ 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 มันไม่โฟกัสเด้อจ้า What มันไม่โฟกัสอ่ะ โอเค fine เอ่อก็คืออย่างที่บอกอ่ะ มันจะต้องมีแคลเซียมสองส่วน แล้วก็แมกนีเซียมหนึ่งส่วน แล้วก็วิตามิน ดี ทรี เพราะว่าแคลเซียมเนี่ย โดยธรรมชาติตัวมันแล้วเนี่ย เวลาเรากินเข้าไปอ่ะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อมีการหดตัวอิบ แข็งแกร่งส่วนแมกนีเซียมเนี่ย ส่วนเขาเรียกว่าอะไร คุณสมบัติของมันเนี่ยคือการช่วยให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ relax เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากินแคลเซียมถ้าเรากินอย่างเดียวโดยไม่มีแคไม่มีแมกนีเซียมเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นตะคริวด้วยจ้ากล้ามเนื้อเป็นตะคริวเพราะฉะนั้นถ้าเรากินในส่วน ratio แบบนั้นเนี่ย ratio แปลว่าสัดส่วน แต่จริตจริงๆพูดภาษาอังกฤษดอกโอเคเพราะถ้าเรากินในสัดส่วนแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรา fine เราจะไม่เป็นตะคริวไม่ใดๆในขณะที่เราก็ได้แคลเซียมที่ที่โอเคถูกไหมส่วนวิตามิน ดี ทรี เนี่ยวิตามินดีก่อนวิตามินดีเนี่ยมันคือตัวช่วยให้ร่างกาย absorb แคลเซียมก็ช่วยในเรื่องของการดูดซึมนั่นเอง ถามว่าทำไมเจาะลึกลงไปอีกอีกอีกเจาะลึกลงไปอีกถามว่าทำไมต้องเป็น ดี ทรี เพราะว่าวิตามิน ดี ทรี พบได้ในสัตว์ คือมันเป็นวิตามินดีที่ใกล้เคียงกับร่างกายที่เราสังเคราะห์เองได้อะรู้ใช่ป่ะคะรู้ใช่ป่ะคะว่าวิตามินดีเนี่ยเราสังเคราะห์เองได้ด้วยการเจอแสง วิตามินดีอันนั้นอะอันนั้นอะอันที่เราสังเคราะห์เองได้อะคือวิตามิน ดี ทรี ส่วนอันมันจะมีอีกอันนึงคือวิตามิน ดี ทู ก็คือมาจากพืชง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกได้เราควรที่จะเลือกวิตามินที่ใกล้เคียงกับร่างกายที่มันผลิตถูกปะคะประมาณนั้นถามว่าเลือกวิตามิน ดี ทู ก็ได้ปะวะถูกก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดแต่กูก็แดกไงแล้วก็อันนี้หายากมากเลยอะที่จะมีสัดส่วนที่ที่ที่ต้องการอะแล้วก็กินมาโดยตลอดสาระแค่นี้แหละค่ะสาระมีแค่นี้เลยวันนี้ก่อนที่เราจะจบวันอะเรามีเรื่องจะมาระบายให้ฟัง <sighs> คือว่างี้ออฟฟิศเราอะเนาะอินเทอร์เน็ตอะมันไม่โอเคมันมีอยู่จุดหนึ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าจุดบอดอะนะแถวบ้านเรียกจุดบอดเอ่อแล้วทีเนี้ย ซี อี โอ อะนางนางอยู่ในห้องทำงานของนางอะซึ่งห้องทำงานของนางอะเป็นแบบ soundproof ก็คือว่าเก็บเสียงทีเนี้ยนางก็เออเอ่อ conference call แล้วนางก็บอกว่าเฮ้ยสัญญาณมันไม่โอเคอะแล้วก็มันก็มีขึ้นมาเตือนอะว่าเออสัญญาณ weak เด้อสัญญาณอ่อนอะไรอย่างงี้อ่อนอ่อนดอยโอเค so เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของกูที่จะต้องไปเช็คถูกไหมคะว่ามันเป็นเหี้ยอะไรโอเคเพราะนั้นเนี่ยกูก็ไปเช็คว่าเออสัญญาณมันก็ปกติทุกอย่าง everything jingle bell ซึ่งมันมีอยู่ตัว เอ พี อันนึงอ่ะคือ เอ พี คือ access point เนาะอันนึงอ่ะที่สัญญาณมันดู weak ที่สุดมันดูแบบอ่อนดอยที่สุดที่ฟอร์เนี้ยมันมีมันมี เอ พี สามตัวซึ่งสองตัวก่อนหน้านี้สัญญาณมันจะแบบการดาวน์โหลดอะเนาะมันจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยแปดสิบโดยประมาณ อันนี้มันคือเป็นถือว่าเร็ว ถือว่าเร็ว มันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่แบบความเร็วแบบ drop สัสๆอ่ะเหลือแบบหกสิบสี่อ่ะมึงมีหน้าไปเทียบกับเขาได้ยังไงนึกออกปะโอเค so ก็เลยเอา take ไอ้วันอันที่แบบหกสิบสี่อ่ะวิ่งช้าสุดอ่ะหกสิบสี่เมกอ่ะออก เพราะเรามีความคิดว่าเออ ไอสัญญาณที่มันช้าที่ ซี อี โอ ได้มันอาจจะ catch up for some for some reason มันอาจจะไปต่อกับอันที่มัน weak นึกออกปะถ้าสมมุติว่าเราเอาเอา take it down ไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ไม่มีทางที่มันจะมาต่ออันที่ weak แล้ว มันก็จะไปต่ออีก สอง อันที่เหลือถูกไหมคะ ทีนี้หัวหน้าหัวหน้าเราอ่ะ นางก็บอกว่า เออ เรามีห้อง auditorium นี่นะ เราไปเอา access point จากตรงนั้นมาก็ได้นี่ ในในห้องนั้นมี access point หรือเปล่า อีหืออีโดนเอาเลยจ้า ไม่มี ไม่มี นางก็หันมาแบบ ไม่มีจริงอะแล้วบอกไม่มี แล้วนางก็ทำแบบ เหมือนแบบ จริงอะกอกตาเล็กๆ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็บอกว่า เดี๋ยวไปเช็คก็ได้นะ สุดท้ายยังไง เป็นไปตามความคาดหมาย อีดอกไปเช็คเสร็จมี อีเหี้ย ประเด็นคือ เมื่อตอนที่เราย้ายเข้ามาประมาณเดือน August อะเดือนสิงหา ประมาณนั้น no ประมาณเดือนเออถูกละ เดือนสิงหา กูเข้าไปเช็คห้องนั้นน่ะ มันยังไม่มีไฟมันยังไม่ติดเลยอีเหี้ย กูก็เอาความจำในในตอนนั้นน่ะ มาบอกเขาว่า ไม่มี ซึ่ง แปลว่าอะไร แปลว่าวันแต่วันเนี้ย วันเนี้ยที่ไปดูอ่ะ มันไฟมันติดแล้วเว้ย แล้วก็มีไอตัว เอ พี ติดแล้วด้วย แปลว่าอะไร แปลว่า <laughs> ในระหว่างตั้งแต่เดือน August จนถึงณวันเนี้ยถึงเมื่อวานอ่ะ ที่กูไม่เคยเข้าไปเลยหลาย ๆ เดือนอ่ะเขามีการเขามี construction guy เข้ามา แล้วก็มาติดแล้ว โดยที่ก็ไม่รู้เลย ซึ่ง กูก็มาคิดว่ากูอ่ะกูควรจะบอกเขาว่า จากเมื่อเช็คเมื่อเดือนก่อนนั้น นี่ หลาย ๆ เดือนก่อนหน้านี้ไม่มี แต่ตอนนี้ไม่รู้ แทนที่จะบอกว่า ไม่มี ความรู้สึก คิดในใจว่า เออ หัวหน้ากูจะคิดไหมว่า ว่า อีนี่แม่งเชื่อไม่ได้จริงๆ ความน่าเชื่อถือไม่มีเลยจริง ๆ อะไรแบบเนี้ย กูโดนไล่ออกไปอีก อยากจะบ้าตาย เนี่ยวันเนี้ยแค่เนี้ย มีมาระบายแค่เนี้ยวันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวจะมาระบายเรื่อยๆ ให้ฟังเรื่อยๆ ไปเปื่อย ประมาณว่านั่งคุยกันอะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อถามว่าทำไมเจ๊เกล้าผมแบบนี้ล่ะ แบบอย่างเงี้ย ไม่ได้สระผมไหมคะ แค่นั้นเลยอีดอก โอเค ไปแล้ว วิดีโอขิงข่าของเรา ไปแล้วค่ะ บาย